อย่ามาลากอย่ามาทักถ้าเธอมาเล่นแบบนี้ไอ้เรื่องความรัก motherfuck ฉันให้เธอเลยคนดีไม่ต้องการไม่ต้องการ อย่าทำกับใครแบบนี้เพราะตอนสุดท้ายมันเจ็บช้ำแต่ทั้งเป็น อย่ามาลากอย่ามาทักถ้าเธอมาเล่นแบบนี้ไอ้เรื่องความรัก motherfuck ฉันให้เธอเลยคนดีไม่ต้องการไม่ต้องการ อย่าทำกับใครแบบนี้เพราะตอนสุดท้ายมันเจ็บช้ำแต่ทั้งเป็น
เอะโอเค baby ไอเรื่องประจำที่เธอนั้นทำมันทำให้ตัวของฉันนั้นกลายเป็นอรสุรเลยตัวร้ายคำและการกระทำของเธอมันต่างกว่าสิ่งที่เธอนั้นเป็นประจำไอคำสัญญาที่เธอนั้นเคยได้พูดไว้จำทุกคำยังไม่ลืมกับไอสิ่งที่ให้มันทรมานตัวฉันทั้งคืนแต่ความเจ็บช้ำ let's go I want to ก็ไม่ได้หวังไอคำสุดท้ายคำ miss you ความรักควายควายไม่มีความคิดทั้งที่ชีวิตมึงไม่เคยคิด ว่าการโดนหลอกทำให้มืดมิดเจ็บทั้งชีวิตเลยทำเพลง diss ก็ไม่ได้ต้องการแล้วเธอมารักคงอีกเดือนวานแต่ไม่เป็นไรที่เราอยู่ได้ก็โดยพลามพอตอนสุดท้ายมันกลายเป็นเราที่เจ็บช้ำแต่ทางเป็น
อย่ามาลากอย่ามาทักถ้าเธอมาเล่นแบบนี้ไอ้เรื่องความรัก motherfuck ฉันให้เธอเลยคนดีไม่ต้องการไม่ต้องการ อย่าทำกับใครแบบนี้เพราะตอนสุดท้ายมันเจ็บช้ำแต่ทั้งเป็น อย่ามาลากอย่ามาทักถ้าเธอมาเล่นแบบนี้ไอ้เรื่องความรัก motherfuck ฉันให้เธอเลยคนดีไม่ต้องการไม่ต้องการ อย่าทำกับใครแบบนี้เพราะตอนสุดท้ายมันเจ็บช้ำแต่ทั้งเป็น
เอะโอเค baby ไอเรื่องประจำที่เธอนั้นทำมันทำให้ตัวของฉันนั้นกลายเป็นอรสูรและตัวลายคำและการกระทำของเธอมันต่างกว่าสิ่งที่เธอนั้นเป็นประจำไอคำสัญญาที่เธอนั้นเคยได้พูดไว้จำทุกคำยังไม่ลืมกับไอสิ่งที่ให้มันทรมานตัวฉันทั้งคืนแต่ความเจ็บช้ำ let's go I want to ก็ไม่ได้หวังไอคำสุดท้ายคำ miss you ความรักควายควายไม่มีความคิดทั้งที่ชีวิตแม่งไม่เคยคิด ว่าการโดนหลอกทำให้มืดมิดเจ็บทั้งชีวิตเลยทำเพลง diss ก็ไม่ได้ต้องการแล้วเธอมารักคงอีกเป็นวานแต่ไม่เป็นไรที่เราอยู่ได้ก็โดยพลามพอตอนสุดท้ายมันกลายเป็นเราที่เจ็บช้ำแต่ทางเป็น ความรักแม่งห่วยแตก